ถึงทางจะไกลสักเท่าไรฉันไม่กลัวเพราะจะฝ่าไป
นี่มันอะไรกัน
คิดไว้อยู่แล้วว่าแกต้องมา แกคงไม่รู้สินะว่าที่โลกมนุษย์มีมือถือไว้ติดต่อกัน ว่าไงนะปราง ปรางรอเขาอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวเขารีบไปหา เขาคิดไว้แล้ว ว่าถ้าพวกมันรู้ว่าเรารู้แผนมัน พวกมันต้องมาอยู่เฉยแน่
พวกเจ้า
พวกข้ารู้ว่า พวกแกจะทำอะไร แต่พวกข้าไม่มีวันปล่อยให้แกทำได้สำเร็จหรอก
จะหนีไปไหน ข้าไม่ปล่อยเจ้าไปหรอก
พวกแก
อย่าหวังนะว่าพิธีของอธิการจะสำเร็จ เพราะฉันจะไปขวางแน่
ฝันไปเถอะ พวกแก ไม่มีทางตามหาท่านอธิกาเจอและไม่มีวันจะขัดขวางพิธีของท่านอธิกาได้
ฉันเห็นตอนที่เชื่อมจิตกับผลวิทาแล้ว ว่าพวกแกกบดานทำพิธีอยู่ที่ไหน
แล้วไม่ต้องคิดว่าจะไปบอกพวกหรอก เพราะคราวนี้ฉันไม่ปล่อยกันไปแน่
อาชริตครับ ผมฝากพาปางไว้ที่บ้านด้วย เดี๋ยวผมกับท่านธรณินจะไปขัดขวางพิธีเอง
ได้ ข้าจะดูแลมะปางเอง
ระวังตัวด้วยนะแจ็ค
ท่านธรณิน รีบไปกันเถอะครับ
ได้
ดูแลตัวเองด้วยนะท่าน
ขอบใจมาก ที่นี่เหรอ
ที่นี่แหละครับที่ปรางบอก
การทำพิธีอัญเชิญพญายักษ์ทมิฬ อันตรายทุกขั้นตอน เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าไปขัดขวางการทำพิธี จะทำให้พิธีย้อนกลับเข้าตัวพวกมันและมันจะบาดเจ็บสาหัส
พวกแกเสร็จแน่ พร้อมนะครับ
พวกมันหายไปไหน
เป็นอย่างไรบ้างหนวิทา
เป็นอย่างที่เจ้าถนัดคาดการไว้จริงๆ
ข้าว่า เราควรย้ายที่
ข้าไม่ต้องการเสียเวลามากไปกว่านี้
ดารินก็ไปจัดการมะปรางแล้ว
อย่าคิดว่าเราตามทันพวกนั้นอยู่ฝ่ายเดียว แล้วถ้าเกิดดารินทำพลาดขึ้นมา แล้วมันส่งพวกนั้นมาทำลายพิธีก็เท่ากับว่า เราพังตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม
ข้าว่ามันไม่คุ้ม
พวกมนุษย์อย่างเจ้า มันช่างเจ้าเล่ห์เพทุบายเสียจริง
มนุษย์ที่ไม่เจ้าเล่ห์คือมนุษย์ที่ตายไปแล้ว ส่วนข้าอยากจะมีชีวิตอันเป็นนิรันดร์ ข้าจึงต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ข้ามีชีวิตรอด ข้าจึงต้องเดินนำหน้าคนอื่นหนึ่งก้าวเสมอ ไม่งั้นเนี่ย ข้าคงต้องตายไปตั้งนานแล้ว
ดารินเป็นอย่างไรบ้าง
ข้าส่งบริวารให้ไปนำตัวนางกลับมาแล้ว นางยังไม่ตาย
ขออภัยด้วยท่านอธิกา ข้าทำไม่สำเร็จ
เมื่อทุกอย่างพร้อม ก็เริ่มพิธีได้
อันธิกากำลังจะยกเลิกสัญญากับพญายักษ์ทมิฬแล้วก็มาเอาไข่มังกรเหรอคะ
ใช่จ้ะไลลา ตอนแรกแจ็คจะซ้อนแผนเพื่อไปทำลายพิธีของพวกมัน แต่พวกมันไหวตัวทันเลยย้ายที่กบดานไปก่อน
แสดงว่าตอนนี้พวกมันเริ่มทำพิธีแล้วเหรอ
ใช่
ถ้าเป็นอย่างนั้นต้องแย่แน่ๆ เพราะถ้าเกิดว่าพวกมันทำพิธีเสร็จ พวกมันจะบุกมาทำลายไข่มังกรทันที
ฉันเลยอยากจะเชื่อมจิตกับโหนวิทาจะได้รู้ว่าพวกมันอยู่ที่ไหน แต่ว่า โหนวิทาคงไม่ยอมให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นอีก
ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าพวกมันอยู่ที่ไหน งั้นทางเราก็ต้องรีบแล้วไอ้กาย แกต้องเริ่มฝึกตั้งแต่พรุ่งนี้ ถ้าแกฝึกสำเร็จเร็ว เราก็จะได้รู้วิธีใช้ไข่มังกร เพื่อไปรักษานาพินทุรสและเอาไปจัดการอันธิกาก่อนที่มันจะได้พลังคืนมา ต้องทำให้ได้นะเว้ย ถ้านิกาสามารถฟื้นฟูพลังได้ก่อนพวกเราต้องแย่แน่เลยครับ
ส่งปรางเข้าไปเชื่อมจิตกับโหนวิทาได้ไหมคะถ้าปรางเชื่อมจิตกับโหนวิทาได้ปรางจะไปทำลายพิธีของพวกมันได้ค่ะ
ระวังตัวด้วยนะคะพี่มะปราง
นี่เป็นข้างในจิตของเราสินะ ครั้งนี้ เราต้องเป็นฝ่ายหาทางเชื่อมเข้าไปในจิตของโหนวิทาเอง
นางเด็กมะปรางนั่นเจาะเข้ามาในจิตของข้า
เราจะปล่อยให้มันมายุ่งวุ่นวายกับพิธีของเราไม่ได้
พี่แจ็คดูพี่มะปรางเถอะค่ะ เดี๋ยวเลลาดูพี่กายเอง
ฝึกต่อ
ปราง
ถึงทางจะไกลสักเท่าไรฉันไม่กลัวเพราะจะฝ่าไป